วันนี้ครับพาป้าเต่ามากินข้าวนะครับที่ร้านอาหารซิสเลอร์นี่
อืม Sister
เป็นไงป้าเต่าอร่อยไหม
อร่อย
นี่ครับ วันนี้วันหยุดก็เลยมากินข้าวกันนี่
อืม
Fish and Chips วันนี้ก็เลยมาเดินเล่นเซ็นทรัลกันนะครับ สองคนป้าหลาน
ว่าหลาน
วันนี้วันหยุดเอารถมาล้างแล้วก็เลยมาแวะกินข้าวกัน พาเด็กน้อยมากินข้าวหน่อย
เด็กน้อย
พาเด็กน้อยมากินข้าว
แก่มากเด็กน้อยแก่มาก
ไปได้ไหมอร่อยไหม
อร่อย
อืม นี่นะครับ ผลงาน ขนม ขนม กินไม่หยุดเลย กินขนมไม่หยุดเลย หมดเกลี้ยง เมื่อกี้กินข้าวเสร็จแล้ว
อืม
มากินขนมต่อ วันนี้ทั้งวัน
กินอย่างเดียว
กินข้าว กินอย่างเดียว กินข้าวแล้วก็กินขนม อันนี้มาสั่งชาเขียวอีก
เออ
ยังไม่อิ่ม นานๆทีออกจากบ้านใช่ไหม
เออนะ